ความรักอันบริสุทธิ์เพียวยิ่ง จะนำไปสู่ปลดปล่อยที่แท้จริง ไม่ใช่การต่อต้านเพียงแค่ตระหนักรู้ว่ามันมีอยู่ เป็นอยู่และก้าวข้ามมันไป ไม่มีสิ่งใดยึดเหนี่ยวจิตใจเราไว้เลยจริงๆสิ่งนั้นมีอยู่เป็นอยู่ตามธรรมชาติของมันเสมอ สิ่งที่เป็นนั้น มันชัดเจน เกินกว่าที่จะบิดเบือนได้ในความชัดเจนนั้นเขาดำรงอยู่อย่างเปิดเผย เขาจะเปิดเผยตัวในสติจักรวาลของเรา เมื่อไรที่เราเปิดการไหลเวียนของการดำรงอยู่อย่างแท้จริง เราจะพบการเปล่งประกายเต็มที่ของเขา โดยไร้สิ่งปิดกั้นแสงจากภายในไม่มีสิ่งใดปิดบังเพราะแสงเดิมที่แรงกล้าของพระเจ้าภายในนั้น เจิดจ้าเกินกว่าจะปิดบังได้ ไม่มีสิ่งใดปิดกั้นความเป็นจริงได้นี่คือความชัดเจนที่เปิดเผยความศักดิ์สิทธิ์ที่มีอยู่ เป็นอยู่แต่เดิมภายใน เราเพียงตระหนักถึงความจริงของธรรมชาติที่ไร้ขอบเขตนี้มันจะจัดตำแหน่งจูนคลื่น ด้วยตัวของมันเอง ศักยภาพของความเป็นมนุษย์ ที่จำกัดไม่อาจกระทำเราเพียงเชื่อและวางใจว่าชั้นสูงสูงของเราทำงานเราจะสามารถแนบสนิทในการดำรงอยู่ของพระเจ้า เคลื่อนไหวสู่ความสามัคคีอันบริสุทธิ์ร่างกายจิตสำนึกวิญญาณบริสุทธิ์ทำงานสอดคล้องกันอย่างบูรณาการไม่ต้องกระทำสิ่งใดเป็นความสามัคคีอันบริสุทธิ์สร้างสวรรค์ด้วยจิตสำนึกของพระเจ้าเป็นการสอดคล้องอย่างอัตโนมัติวิญญาสลายตัวไปถูกส่องสว่างด้วยแสงแห่งแก่นแท้ แม้มีปัญหาอุปสรรคข้อสอบ มันจะกลายเป็นการเห็นประตู เปิดสู่อีกระดับของข้อสอบนั้น นี่คือการต่อตรงกับแหล่งกำเนิดทุกพลังงานที่ไม่ใช่รัง จะสลายตัวในแสงสว่าง การรับรู้จะขยายตัว ความท้าทายจะเปลี่ยนเป็นประตูแห่งวิวัฒนาการของจักรวาลนี่คือศิลปะของการเล่นเกมสุดท้ายที่พระเจ้ามาสัมผัสถึงประสบการณ์ ในการเป็นพระเจ้าผ่านร่างมนุษย์นั่นเอง